อ๋อสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง BIT Fishing นะครับ วันนี้มาตกปลา เอ้ยไม่ใช่ตกปลาครับ วันนี้มา ตกกุ้งครับผม วันนี้มาล่ากุ้งครับผม เอ๊ะไต่ชื่ออะไรนะ
พี่ต๋องพี่ต๋อง
พี่ต๋อง มาก็ไต่พี่ต๋องนะครับ ชื่อพี่ต๋องครับพี่ต๋อง
ครับ
นี่ครับผมไต่ชื่อพี่ต๋องนะครับผม
อ้าวว่า
นี่มือตกกุ้งที่บางปะกงเลยครับผม
ใช่
วันนี้เราจะมาล่า กุ้งบางปะกงกับ ไต่ต๋องครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับไต่ต๋อง
โปรโมทพี่บัวเขาเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่บัวเขาเลยเขาให้พี่
ครับโอ้ ขอบคุณมากพี่ที่พามาตก
200 ได้
<laughs> มาป่วนไปป่วนที่ประจวบทีแล้วเดี๋ยวมาป่วนที่นี่อีกทีนึง
ให้พี่บัวเขาสั่งให้ตะขอ
โอเคครับผม
ลาก แต่ก็น่าจะ
เดี๋ยวนะฝากชมดูช่องนี้ด้วยนะครับผมดูผลงานอีกทีนะครับ
วันนี้ไม่ได้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ แต่หลังรถพี่บัวเขามีนี่
นี่วันนี้มากับน้องอีกคนหนึ่งครับผม
ลองดู
สมาชิกด้วยกันครับ ลง3 คนครับผมมอสโอ เอครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดูผลงานครับลุย สวัสดีครับน้องเอ
ดีครับ
นี่สมาชิกอีกคนครับผม นี่วันนี้มาสายนะน้องบ่นที่หายเลยครับ ออกน้ำเช้า กุ้ง จริงๆแล้วเช้าต้องก็ได้กุ้งประมาณสัก 4-5 โลแล้วครับ
ต้องมีแน่นอน
นะ
มาสักขนาดนี้
<laughs> มาก็ โหไต่ล่ากุ้งที่บางปะกงครับไต่ต๋อง เดี๋ยวถ้าอยากติดต่อมาตกกุ้งที่น้ำบางปะกงเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับ
จะออกเหรอ
นี่บรรยากาศรอบนอก ครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ล่ากุ้งก่อนครับ เอาแล้วครับได้แล้
ลากขึ้นมา
วหนึ่งตัว
เราเข้าไปร่องนู้นไม่ได้ร่องนู้นน่ะจับ
นี่ครับผมนี่ผลงานนี่ น้องเอครับ สุดยอดหนึ่งตัวแล้ว
เนี่ยคัดไซส์
คัดไซส์คัดไซส์
อันนี้ใช้หัวใจไก่ได้ไหม ใช่ปะ
ฮะ
ตับวัว ตับวัวกับ กุ้งตัวไหนตับวัวใช้ตัวนั้น ที่เขางี้อะไรวะกินกุ้งเหรอ
ครับผม ย้ายหมายหน่อยครับ นี้ ได้ไป 4-5 ตัวครับ ย้ายหมายมาตรงนี้นะครับ เนี่ยหมายอยู่ตรงนี้ครับ ตามซอกหินเนี่ยครับ หมายอยู่ตามซอกหินเนี่ย ต่อแล้วครับผม ลงอุปกรณ์กันครับ
ผูกไว้กับเชือก
งัดออกมาจนได้ครับ ดู ไหลจะได้อยู่นะ
ไหนนี่มันลูกกุ้ง
ลูกกุ้งนะ
นี่ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งครับ แต่ว่าเตรียมน้ำ
โอ้เราไม่ได้เอากระชังมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเลยไม่เข้าเนี่ย
เตรียมน้ำจงน้ำจิ้มแล้วครับ
เดี๋ยวตีแกะ
ลูกกุ้ง
ไป ยกแล้วเก็บเลยหลุมละตัวสองตัวมันจะค่ำ
<laughs> ไหน
ออกสายไปหน่อยวันนี้เรา
บอกว่าวันนี้ ออกสายครับผม <laughs> ต้องบอกนะครับว่าใครเป็นคนมาสาย โอเคครับผมย้าย
ไม่ออก
ได้แล้ว อ๋อเปล่า อ๋อ อ๋อ ได้ไหม ดึงไว้ด้วย
ติดอยู่ยังมีตัวยังอยู่
ตัวอยู่ไหม นี่
แต่มันติดต่อ
เดี๋ยว ดึงออก
เฮ้ยดึงเลยอ่ะ
นั่นมันติดแล้วอ่ะไม่อยู่แล้ว ติดแล้ว หมายใหม่ครับผม
ครับ
ได้แล้วครับผมเอ้ยดีดดีดดีดใส่หน้า โอเค
สอง
ข้างหลังไต่ได้หลายตัวแล้วครับ พี่ต๋องโชว์กล้องหน่อยพี่ต๋อง ข้างหลังนะครับยกเอายกเอานะครับผม
ตัวกินกุ้งอ่ะตัวไอเกียงอ่ะ
<laughs>
เรื่อยๆจับเรื่อยๆ ตกกุ้งไปผมยังไม่เคยได้กินกุ้งเลย
แต่ใครกินวะ
ลูกสาวกินหมด
<laughs>
เด็กมันชอบนะ ลงมาเนี่ยเช้ามาลงมาไปโรงเรียน
นะครับ เราก็ นั่งตกกันเพลินๆได้ตัวตัวสองตัวกันมั่ง
รวมๆแล้วก็หลายตัวอยู่นะ
มันก็เยอะอยู่ครับผมมีพี่ตองไต่ก็ ท้ายเรือก็ได้ครับตอนนี้ก็ มี
หมายนี้
เพื่อนร่วมทางมันตกกันอยู่นะครับผม
หมดมาแล้วเงียบ
สนุกสนานกันไปครับ ดูไม้ดูไม้ ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะตกกุ้ง โอเคครับผม ไม่ได้ตัวแล้วครับลองขึ้นมาดูแล้ว ไม่ได้นะครับผมหลุดไปแล้ว อีกตัวแล้วไปเอ๋
เก็บให้มันหมดก่อน
ดูนะครับ
เดี๋ยวบ่ายๆก็ไปเอาตัวใหญ่
ไปแล้วตก
เด็กก็เอาเด็กก็เอา
สองคันเบิ้ล
เฮ้ย
สองคันเบิ้ล
โอ้ยชั่วโมงนี้ตบเด็กอย่างเดียวเลยนี่วะเนี่ย
เครื่องเริ่มติดแล้วไง
โอ้มาแล้วชั่วโมงนี้
เอาตับมาหน่อยไอ้กระปุกดำที่เที่ยวไปอ่ะ
กระปุกดำเมื่อกี้ เยี่ยม ขอกระปุกหน่อยครับ
เครื่องเริ่มติดแล้วผมกระปุกไหนอ่ะ
กระปุกดำเมื่อกี้ที่แช่
อ๋อโอเคโอเคแป๊บนึงโอเคครับผม เฮ้ยตัวนี้สวยเว้ย โอ้ยสวยเว้ยตัวนี้โอ้โหสวยงามไปใกล้หน่อย
ดูดินอนจนไอ้เทียงเกาะแล้วกุ้ง
โอ้
ไหนทาบมือดิทาบมือทาบมือ
อะไรอะ
ทาบมือดิ
โอ้ยอย่าไปทาบเลยเล็ก
ว้าย2 นิ้ว
สนุกสนานภาษาวัยรุ่น 90
ไป ลุยไหม ต่อไปครับ โอ
มันมีแต่แบบนี้เลย้นะ
ย
เจ๊
จนได้เลยไม่ตั้งกล้องไม่ทันครับเมื่อกี้โอ้โห
เนี่ยไซส์เนี้ยกำลังสวย
ไหนไหนดีดีดีให้มันดิ้นหน่อยดิ
นะเดี๋ยวมันหนีบ
<laughs> สุดยอด
น้ำเก้า ไซส์นี้เต็มกระชังแล้ว
ครับ ผลประกอบการครับ นี่ โอ้โหดูตัวนี้ นะไงครับผม กุ้งแม่น้ำบางปะกงครับ ตัวใหญ่อยู่แต่ก็ดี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  ข้างหลังมีกระชังหนึ่งครับผม ไปใหม่เลยต่อไปครับผม โอเคครับ มันไม่ยอมต่อยไงเก่ง
จับกล้ามเลยครับ เอาปากว่าก็หากันไปนิดเลยสัก
หันหน้านะครับ
รอรอ รอรอ
อุ้ยระวัง
เอ้ย
ว่าแล้วมันจะ
ชมหน่อย อ๋อเดี๋ยวชมหน่อยดิ ชมหน่อยเดี๋ยวชมหน่อย
นี่นะคะอุ้ย
อุ้ยดีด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  <laughs> หวานหวาน ลุยต่อครับผม ไอ้ไตครับพี่ต๋องครับผม ลุยต่อลุยต่อครับ
เขาอยู่คนละที่
เอาจนได้ครับเอาจนได้
นับหนึ่งเนี่ยปากมันไม่เล็กเลยเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เนี่ย เล็กที่ไหนเนี่ย
ใหญ่อยู่
มันเลอะปากมัน
แต่มันก็เก่งนะมันดิ้น หลุดได้นะ
ถ้ามันกินนะมันไม่หลุดยาก
อ๋อ
กระชังขาดแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่
เอายัง
ยังได้ เดี๋ยววิ่งอ่ะ
ได้แล้วนะ ไปดิ
ออกมาแล้ว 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 ปิดจ็อบ
<laughs> ในที่สุดก็ได้ตัวจนได้ โอเค หมายนี้ ครับ
ยอด
ไป อ่ะจบทริปแล้ว พูดหน่อย
โอ้เหนื่อย
<laughs>
ตามจริงมันต้องได้ประมาณ100 กว่าตัววันนี้
เออเพราะอะไรไม่รู้นะครับผมต้องเดานะครับมาสายครับรู้ใครมาสาย
ดันมาซะสายเลย
เขามาไวเกินไป
ครับผมนี่ไต สองปิดทริปแล้วพูดหน่อย
อะไรนะครับ
พูดหน่อยพี่
ว่า
พูดอะไรก็ได้อะปิดทริปแล้วอ่ะพี่
<laughs> ขอบพระคุณมากครับผม
คน ชมเขาจะได้แบบมาติดต่อพี่หน่อยใน YouTube อ่ะ
ได้ครับว่างๆมา
พี่ต๋องครับผม
ครับผม ตัวไหม 562 นะผม
มาได้ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวไงก็ติดต่อมาเดี๋ยว
ได้ครับ
พิมพ์ไปบอกครับผม นะบอกเบอร์โทรหน่อยได้พี่เผื่อ
ได้ครับ
พวก
088-235-3440 ครับไต๋ต๋องบางปะกงครับผม
โอเคครับผมปิดทริปครับวันนี้ผมว่าพี่ต๋อง
ครับ
นี่ครับพี่เอ้ย <laughs> แกเหนื่อย <laughs> นี่ครับผลงาน
แต่ตัวเล็กไปหน่อย
ไปไป
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ เราพอเป็นกับแก้มได้ครับวันนี้ มื้อเย็น
แกมเหล้า
<laughs> โอเค
อ้าวก็ไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับผม
โอ้ย ได้สองได้อยู่นะ
ครับโอเคครับผม
ไม่ใช่น้อยๆนะ
สองได้อยู่นะ
เรา มาสายไปหน่อย
ขอบคุณ
มาสายไป2 ชั่วโมงกระชังขาดไปอีก
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่รับชมครับ
กองอ่ะ
ครับสวัสดีครับผม
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณที่รับชมครับผม